Once I was 7 years old, my mama told me, go
ฮัลโหลนี่ครับ สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม sin กันแล้วนะฮะ กับ game Grand Theft Auto V นะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียวนะฮะ กับ game GTA V หายไปประมาณ 3 วันนะครับ ตอนนี้กลับมาแล้วนะฮะ อยู่กับลูกพี่โกคูของเรานั่นเองนะครับแม่ตอนนี้ผมยังไม่เคยเล่นโกคูเลย แต่ว่าเคยเล่นแบ็กโกคูไปแต่วันนี้ครับ นะ ตามชื่อคลิปเลยครับ เราจะไปพาโกคูเนี่ยไปไฟนะครับ ไปถล่มนะฮะ อีก 2 ตัวละครหลักของอนิเมะในตำนานแล้วกัน เป็นการ์ตูนในตำนานแล้วกันนะฮะ นั่นก็คือคนหนึ่งก็คือนารุโตะนั่นเองนะครับ แล้วก็ลูฟี่นะครับจากวันพีซนะฮะ นารุโตะจากนารุโตะนั่นแหละนะฮะ แล้วก็นี่ครับผมพระเอกของเราในวันนี้ก็คือโกคูจากดราก้อนบอลเนี่ยฮะ วันนี้ก็จะไป ไฟกันนะครับ ตัวแรกที่เราจะไปไฟก็คือนารุโตะนั่นเองนะครับ เขารอเราอยู่ที่ สนามบินนะครับเดี๋ยวเราจะไปไฟกับเขากันนะฮะ ที่เดิมที่เราเคยไปไฟกับ ที่เราเอา อะไรนะมาไรเดอร์ไฟกับมาไรเดอร์เดลต้าไปไฟกันแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเกียนแถวนี้ก่อนนะฮะเรามาเกียนแถวนี้กันก่อนนะครับ เรามาให้รู้ว่ารสชาติของ โกคุมเป็นเช่นใดอะฮะ อะไรล่ะครับอุ้ยเอาเลยครับอุ้ยเจอไอ้เค มึงเอาเลยฮะ ขวดครับผมหน้าสั่นเคยเห็นดูกล้ามดูกล้ามโกคูไอ้หำดูกล้ามอุ้ยโอ้โหมีแลกหมัดแลกหมัดไปเอา สลบครับผม ไม่ดูเลยนี่ว่ากล้ามดูกล้ามสิฮะ เถอะเว้ยมีคนพลเมืองดีครับผม พลเมืองดีครับผม พลเมืองดีจะหวดไปโอ้โหมีพลเมืองดีเยอะแยะตาแปะไก่ นะฮะแอสโฮโอ้โหโอ้โหแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เจอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาหนีหนี นี่ครับขอแปลงร่างก่อนยายซุปเปอร์ย่าขั้นหนึ่งพิวอ้าวครับผมอ้าว พอกูแปลงซุปเปอร์ย่าแม่งหายหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะ แม่เจอซุปเปอร์ย่าไปนี่ครับผมน่าจะเป็นขั้น2แล้วเนี่ยไม่ใช่ขั้น1แล้วแบบเนี้ยนะครับ โอเคจอดรถตั้งไว้ อะไรครับดูพลังของซุปเปอร์ย่า นี่ไงฉีดแม่งเลยนะครับไปไหนครับพี่นี่ไงขวดแม่งเลย ผมโหดนะเฮ้ย อย่ามาเจ๋งกับผมบอกแล้วอย่ามาเจ๋งกับผมอ้าวชนกูรถมึงพังเองเป็นไงล่ะนี่ไงนี่ไง ฮะ มีใครอยากจะไฟครับมีคนเดินมาไฟแล้วฮะเดินดุยๆลุยเข้ามาเป็นไงครับผม อ๋อจะไฟ <laughs> จะไฟเหรอครับโอ้โห แม่ ลอยกันเลยทีเดียวนะ <laughs> นะครับโอเค เอาไว้น้ำจิ้มแค่นี้ก่อนนะครับคลิป เมนหลักของเราในวันนี้ก็คือการไปไฟกับลูกพี่นารูโตะของเรานั่นเองนะครับที่เราเคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะเราก็ต้องไปที่สนามบินนะครับ เพื่อไปเจอเขานะฮะ เราจะใช้ แบบนี้ครับผม นี่นะฮะ โกคูบินไปเลยนะครับแต่ก็ไปช้าๆหน่อยละกันนะฮะจะชมเมืองนะครับคือภาพมันอาจจะสวยๆขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าผม เขาเรียกอะไรอะ ลง EMD ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า ใน GTA V เขาจะเรียกภาพสวยหรือเปล่าใน GTA San ก็จะเรียก EMD นะผมก็ลงแบบที่มันทำให้รถแววๆหน่อยนะครับอาจจะเห็นว่า แมปมันหายๆนี่เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ผมไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยกันนะครับนะ landing ไม่ landing วะ landing ก่อน นี่ฮะ นะครับ ผมว่านะ เราต้องหามันก่อนนะครับเจ้านารูโตะมันอยู่ที่ใด ได้ยินเสียงอะไรวะ นะเรามาไล่เคง <laughs> ก่อนที่จะเจอกับนารูโตะครับเรามาไล่เคงเครื่องบินกันก่อนนะอยากขึ้นมานานแล้วเครื่องบินเนี่ยฮะ เอาขึ้นไม่ได้แล้ววะ เอาเครื่องอยากขึ้นอ่ะนะทำไงอ่ะ ฮะอยากขึ้นอ่ะคันนี้ landing landing โอ้โห อึดว่ะยัดเค เครื่องบินแม่งอึดว่ะนี่ไง เอาให้พังดิเอาให้พังดิ landing landing โอ้โห อะไรมันจะอึดป่านนั้นโหดสัสเลยลำนี้ โหมาเรามาทำลายหัวเครื่องบินกันดูครับ ย่อ เย็ดเค พลังของ โกคูเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะซุปเปอร์ยาขั้น2ของเราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่เป็นอะไรอ๋อ เอาเป็น ธรรมดาก่อนแล้วกันนะฮะจริงมันเป็นพลังของซูเปอร์แมนนะครับผมเอามา adapt นะฮะเรามาดูลำนี้ครับว่าเราจะพังได้หรือเปล่านะ อ่ะ กดทีดูดิ นี่กูพูดยกแม่งเลยนะครับพาเดินเลย เป็นไง ไปนั่นแหละโอ้โหมีเฮลิคอปเตอร์ landing ตรงนี้นี่กูโยนแม่งแล้วก็ landing พังครับผมลำนี้นะไม่เหลือซากนะครับเดี๋ยวเราไปหา เจ้านารูโตะกันดีกว่าครับผม โอเคค่ะตอนนี้ผมคิดว่าผมเจอเขาแล้วนะครับนั่นไงเห็นไกลๆนั่นไหมทำไมเป็นร่างดำๆวะเนี่ย นะครับเราต้องวิ่งไปใกล้ดูไปดูใกล้ๆครับนะ เขากำลังยืนนิ่งสงบอุ้ยโอ้โหโอ้โหนะฮะแสงเป็นสีฟ้าด้วยเอเคเอาหายอุ้ย อะไรแม่งเร็วปานนั้น ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอุ้ย ดูดิ เราต้องวิ่งไปดูครับ เจ้านารูโตะจริงหรือเปล่าเฮ้ยนั่นไงอุ้ยโอ้โห เจ็ดเค แฮ่เป็นไงล่ะเอาตายเหรอตายหรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกนะมึงตายแล้ว มึงโดนพลังของ ไอ้นี่ตายเลยเหรอเดี๋ยว หรือว่ามึงเป็นร่างแยกวะ <laughs> น่าจะเป็นร่างแยกเดี๋ยวเราหามันใหม่โอเคครับผมเจอมันละนะฮะ ดูดิ นี่ใครอ่ะ อุ้ยโอ้ย เกือบไปอุ้ยไม่ เตะกูอุ้ย โอเค โหดว่า โหดว่าอุ้ยโหดว่านายโหดว่าอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกูจะคุยกับมึงก่อนอุ้ย มึงเอาแล้วนะมึงเอากูแล้วนะ เอากับกูแล้วนะ อุ้ยเจ็ดแค่แม่งปลาอย่างเดียวเลย โอ้โหพักทำอะไรได้กูเนี่ยฮะ อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เร็วจริงสู้ไม่ได้นะฮะกับมันเนี่ยอ้าวหาย อุ้ย slow motion ได้หรือเปล่าเนี่ยได้นี่หว่า เอา slow motion มา หวดครับผมหวดครับผมมาวิ่ง slow motion อีกครับเราโกงฮะ หวดเข้าไปโอ้โหวิ่งครับมีวิ่ง โอ้โห เย็ดแค่แม่งสะดุดอุ้ย what the fucker อู้ ศึกระหว่างพระเอกกับพระเอกครับนี่ไงตบแม่งเลย เนี่ยอุ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย บินกันเลยทีเดียวนะครับหายไปไหนแล้ว เขาหายไปไหนแล้ว อ้าวหายครับนั่นไงไม่โดน มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิโอ้โหโดนครับแต่ว่ามันบินไปนะ อย่าบอกนะตาย นี่ไงจับหัวแม่งมาเลย นะครับ โยนไปนี่ไงตายง่ายเกินนะมึงเนี่ยฮะ โดนพลังซูเปอร์แมนไปเป็นไง ตายครับผม นะเลือดอาบหรือว่ามันเป็นร่างแยกอีกวะ <laughs> นะฮะผมจะ เจอกับมันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับเจอมันอีกแล้วฮะ เจอมันอีกแล้วครับเรามาดูว่าซัดสักอุ้ยซัดจะกี่ครั้งแม่งจะตายครับ กูจะจับมึงเนี่ยฮะ มานี่มานี่อุ้ยแม่งหลุดด้วยมีท่าป้องกัน ไม่โดนว่ะ นี่ไง ฮะ โอ้ยมีต่อยกูแบบ slow motion กูเอากลับ ไม่ทันอุ้ยไม่ทันด้วย บ้าเอ้ย โอ้ยตบกลับเว้ยกูตบกลับเว้ยอ้าววิ่งวิ่ง อุ้ย <laughs> แม่งคว่ำเลยอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยอุ้ย นะครับแม่หัวเหลืองกับหัวเหลืองต่อยกันโอ้โห what the fucker ใจเย็นดิโอ้โห อุ้ยแม่งกูจะบินก็ไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ยมึงนี่เหลิงเลยนะ มึงนี่เหลิงกันไปแล้วนะ เอาดิแม่งมันบินไม่ได้ฮะมันทำอะไรเราไม่ได้ครับ เราบินแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้ฮะ Landing ไม่โดนโดนหรือเปล่านะ นี่ไงตบแม่งเลยตายไหม ตายไหม ตายไหมอุ้ย slow motion ครับสู้กับมันต้อง slow motion ฮะไม่งั้น เราสู้ไม่ได้ครับ Slow motion หวดครับผม เป็นไงใครได้โอ้โหมันได้ครับ มันได้หวดแม่งเลย <laughs> บินบินบินดิบินดิอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยแม่งใช้ได้ท่านั้นน่ะโกงชิบหายเลย โกงชิบหายเลย อุ้ย ไอ้บ้าหวดเข้าไปหวดเข้าไป หวดเข้าไปลอยลอย มาอีกก็หวดอีกมาอีกก็หวดอีก นี่ตายเป็นไงล่ะ จบไปแล้วครับหนึ่งตัวละคร นะฮะ เจ้าตายไปแล้วนารุโตะคุงเป็นนารุโตะเวอร์ชันไอ้นี่ด้วยนะฮะ เขาเรียกอะไรเวอร์ชัน ตอนโตแล้วนะฮะยังไงก็สู้ โกคูของเรายังไม่ได้นะครับก็ถือว่ายังกลากอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาอีกคนนึงครับนั่นก็คือ ลูฟี่ของเรานั่นเองนะครับได้ข่าวว่านัดเราแถวชายหาดนะ <laughs> นัดตีกันแถวชายหาดนะครับ ชายหาดไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขอหาก่อนน่าจะเป็นแถวๆนี้นะครับ นะเอาเป็นว่า เราก็ ไปแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับ นะหารถสักคัน <laughs> นะครับหารถสักคัน นะผมอยากขี่รถบ้างไม่อยากบินเลยอ่ะบินมันง่ายเกินไป นะครับผมคิดว่ามันโกงเกินไปนะในการบินนะครับโอเคผมก็ออกจากสนามบินก่อน นะครับ นะ โอเคเรามา standby กันตรงนี้นะครับหรือว่าตรงอื่นดีวะ ตรงนี้มันยังไม่ออกเขตนี่หว่า ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคเอาตรงนี้ตรงนี้ นี่กูบินจะถึงแล้วเนี่ยจะเอาตรงไหนกันแน่วะเนี่ย นะครับโอเคแล้วนี่ รถปิวกันเลยทีเดียว โอเคครับผมรถที่จะมานำเสนอคันนี้เป็นคันนี้เลยนะฮะยี่ห้ออะไรไม่รู้ลืมแล้วนะครับ <laughs> ขึ้นก่อนดีกว่านะฮะนี่ เป็นไงล่ะหัวทะลุกันเลย <laughs> หัวทะลุกันเลยทีเดียวนะครับนะจะได้เห็นได้ว่าโอ้โหภาพมันจะสวยมากนะครับเพราะรถไม่ใช่ภาพมันจะสวยหรอกรถเนี่ยมันจะสวยมากนะครับเพราะว่า EMD ตัวนี้เนี่ยมันทำให้รถแม่งเงานะฮะสำหรับการถ่ายภาพรถนะครับผมตอนนี้ ชอบถ่ายภาพรถใน GTA V อยู่ก็เลยลงเป็นตัวนี้นะฮะไม่ค่อยกินสเปคด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่ชอบแบบถ่ายรูปใน game อะไรแบบนี้นะครับสามารถมาโหลดมาลองได้นะฮะซึ่งไปหาได้ในกลุ่มแล้วกันนะผมไม่บอกแล้วกันว่ามันตัวไหนนะ นะครับไป นี่โกคูขี่รถครับผมเคยเห็นหรือเปล่าอุ๊ยจบมาเฮ้ยนะครับผมเคยดูในอนิเมะนะตอนที่โกคูแม่งไปสอบใบขับขี่นะครับแม่งตลกมากนะฮะลองไปหาดูนะครับนะฮะไปสอบใบขับขี่กับพิกโกโลนะครับเป็นอะไรที่โคตรฮาฮะแม่งซิ่งกระจายครับ นะ ไอที่ฝึกรถเนี่ยพังหมดครับผมรถเขาก็พังหมดนะฮะสรุปก็ไม่ได้ใบขับขี่สักทีนะครับเพราะว่าโกคูส่วนมากก็ไม่ค่อยขี่นะบินเอานะครับแต่วันนี้ครับชำนาญแล้วฮะมีการชำนาญเกิดขึ้นครับ นะ โอเคครับเรากำลังจะถึงชายหาดครับผมเรานัดกับ เจ้าลูฟี่หมวกแฟงเนี่ยไม่ใช่หมวกฟางนะ <laughs> เอาไว้ที่นี่นะครับ นะตรงนี้หรือเปล่าวะฮะนี่ <laughs> ชนแม่งเลยอุ้ยโอเคสวัสดีครับผม นะเห็นลูฟี่แถวนี้หรือเปล่าอ่ะผมนัดมาแถวนี้เห็นว่ามันมาจอดเรือแถวนี้นะฮะ พบแมคโครคันหนึ่งนะครับมานะครับ ผมคิดว่า โงกุนของเราต้องแปลงร่างอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าลูฟี่เป็นอะไรที่เก่งมากๆนะครับผมว่าเป็นบุคคลที่เก่งเลยทีเดียวนะครับงั้นแปลงร่างครับผมเฮ้ย ย่า นี่ครับผมนี่ร่าง3ครับผมนะซุปเปอร์ไซย่า3นะฮะซุปเปอร์ไซย่าขั้น3นั่นเองเอาวิ่งทำไม <laughs> วิ่งทั้งคนทั้งหมาเลยเราเห็นร่าง3มั้งสงสัยกลัวนะครับ แม่เป็นไงล่ะเท่มันล่ะร่าง3นะครับแม่เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาหาเจ้าลูฟี่แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ อยู่แถวไหนวะเนี่ยเฮ้ยพี่ครับเคยเห็นลูฟี่ไหมฮะลูฟี่อะฮะผมมาหาลูฟี่พี่ ฮะทุกคนเห็นหรือเปล่าเอาวิ่งไม่รอดเลยวะ <laughs> วิ่งไม่รอดวะ ไม่เห็นเลยเหรอเอาไปไหนอะพี่โอ้โหผมมันอุตส่าห์มาหาลูฟี่นะเนี่ยโอเคครับอุ้ยมาแล้วนั่นไงนั่นมันลูฟี่นี่ เดี๋ยวเจรจาก่อน ไอ้บ้าเอ้ยอยู่ไหนแล้วนะ อุ้ยนั่นไงเจอแล้วอุ้ยลูฟี่หวัดดีอุ้ยโอ้โหแม่งเตะกูเลยไอ้บ้า slow motion ดิอุ้ยลูฟี่มา อุ้ย แม่งโหดว่ะอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเจ้าโหดมากอุ้ยขั้น3กูเดี๋ยวเสียชื่อขั้น3กูหมด มึงไม่ตบแม่งเลยเนี่ยฮะเอาเดินนิ่งเลยเดี๋ยว ไปไหนแล้วเจ้าไปไหนแล้วนั่นเนี่ย อุ้ยไม่โดนครับผมบินได้เว้ยบอดได้แดกบอดได้แดกเลยบอกตรงเอาไปไหนวะ เอา อย่าบอกนะมึงตายแล้วโอ้ยังไม่ตายครับผม แม่เขาวิ่งเร็วมากเลยฮะสงสัยจะใช้ฮาคิไม่ใช่สงสัยจะใช้เกียร์2แน่นอนเลย อุ้ยโอ้โหโกคูกูบินเลยไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเย็นครับผมใจล่มๆใจล่มๆดีไปไหนวะโดนหรือเปล่าไม่โดนไปลูกนั้น นะครับโอ้โหแม่งใส่หมวกมาด้วยใช่เลยนี่มันลูฟี่หมวกฟางนี่ไงโอเคมึงนัดกันไหมล่ะไอ้สัสวัดกันไหมใครแม่งตบก่อนใครแม่งตบก่อนอุ้ยโอ้โหนี่ไงจะตบผมไงอุ้ยแม่งจะพูดอยู่ดีๆเลยว่าจะตบผมแล้วไม่ล่วงนั่นไง ร่างสามกูไปหมดแล้ว โอ้โห motherfucker ใจเย็นหน่อยพี่ ใจโอ้โห คว่ำเลยกูรู้โอ้ย นะฮะใจเย็นหน่อยอุ้ย ควาดเอาควาดเอามึงเนี่ยฮะ ควาดเอาเหรอมึงอะฮะ บิน บินครับผมตายตายหรือเปล่า นะ โอ้โหยังไม่มันเลยแม่งตายซะแล้วอะไรวะทำไมตายง่ายจังวะสงสัยชาวไซย่าเนี่ยสงสัยจะแข็งแกร่งเกินไปนะครับนะเดี๋ยวผมจะเอามันมาอีกทีนึงแล้วกันโอเคครับมาแล้วนะฮะเราก็จะสู้กับมันสัก3ยกนะครับว่าจะเป็นยังไง นะฮะโอ้โหกำลังหาเรืออยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงโอ้โหโดนพลังกูหน่อยเป็นไงเอาหาอะไรครับ หาอะไรฮะ มาถึงก็เสยคางกูเลย ฮะมึงลงเลนนู้นไปไอ้สัตว์กลับมึงกลับไปประมงมึงไปฮะมึงกลับไปประมงมึงไปเลยฮะอ้าว นี่ หนีเลยเว้ย โอ้โหมาถึงกับซัดลูกไฟอีกแล้วครับท่านอุ้ยหืมเยกันเลยทีเดียวอุ้ย โอ้ยเป็นไงเอาดิเอาดิสู้เหรอมึงอะฮะเอาหรือเปล่าล่ะอุ้ย <laughs> มันยังโดนเว้ยยังโดนเว้ย ไอ้บ้าเอ้ย เป็นไงเอานิ่งนิ่งนิ่งในเมืองนิ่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 งอุ้ยอีกแล้วครับท่าน นี่ไงตบแม่งเลยขวดแม่งเลยใครจะสู้ชาวไซย่าร่างสามได้ครับ ฮะสู้ได้เหรอมึงอุ้ยคว่ำ ฮะสู้ได้หรือเปล่าสู้ได้หรือเปล่าฮะ บินบินอีกดิโอ้โหมีกระโดดสูงมีกระโดดสูงโชว์ เอาโอ้โหแม่งเร็วมากเลย ไอ้นี่ละไอ้นี่คนแรกตายไปฮะลูฟี่คนแรกตายไปแล้วครับ โอ้โหจะใช้ท่าพอดีเลย โอ้โหจับมึงได้ไหมเนี่ย ขอจับหน่อยได้ไหม ขอ เอา มีบั๊กนิดหน่อย นี่ไงตบแม่งเลยไปไหนแล้ว ฮะ ค่ำแล้วเนี่ยมึงต่อยกับกูจนค่ำแล้วเนี่ยฮะ ต่อยกูจนค่ำแล้ว อุ้ย โอ้โหใช้พลังหน่อยดิ อุ้ยมึงใช้ได้กูก็ใช้ได้เว้ย อุ้ยไอ้บ้าเอ้ยลุกขึ้นหน่อย สู้ๆหน่อยโกคู สู้ๆหน่อยโกคู นี่ไอ้เผาแม่งเลย โกงไหมล่ะ <laughs> ลุกเป็นไฟชาปนกิจดิมึง แอ่งแมงเลยตายโหงดำปี <laughs> ดำปีเลยนะโอเค นะครับมาสรุปแล้วนะครับ ไม่มีใครชนะโกคูได้นะครับ ขนาดร่าง2ยังล้มนารูโตะมาได้ขั้น3ก็ล้มลูฟี่มาได้แล้วนะฮะเป็นยังไงครับผมนะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับอยากให้ตัวไหน fight กับตัวไหนอีกนะครับคอมเมนต์มาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะฮะหรืออยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ GTA V นะฮะก็คอมเมนต์มาได้นะครับนะสำหรับวันนี้ครับผมไม่ว่าจะ น้องๆเชียร์ตัวไหนว่าเฮ้ยพี่จริงๆแล้วนารูโตะมันเก่งกว่าแบบนู้นแบบนี้นะฮะจริงๆลูฟี่มันเก่งกว่านะแบบนู้นแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าผมก็ชอบทั้ง3ตัวนะฮะไม่มีตัวไหนแม่ง เก่งไปกว่าใครนะครับแต่ว่า ผมชอบโกคูไงผมอวยโกคูก็เลยทำให้โกคูชนะไปนะครับไงก็ ถ้าผมเล่นลูฟี่ลูฟี่ก็คงชนะแล้วมั้งนะ <laughs> ถ้าผมเล่นนารูโตะนารูโตะก็คงจะชนะนะครับนะโอเคไงก็ ชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ตามเดิมครับที่ผมบอกไม่รู้ว่าผมจะพูดหลายรอบไปทำไมนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันไหนอะไรล่ะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเกี่ยวกับ GTA V หรือมีโลว่าช่วงนี้ก็มีโลลงนะครับแล้วก็ GTA San ยังทำเหมือนเดิมนะฮะยังไม่ได้แบบเฮ้ยพี่เลิกทำแล้วเหรออะไรแบบนี้นะฮะยังนะครับไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะฮะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมโย่